สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ เช้านี้ก็จะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ พี่น้องประชาชนก็ติดตามคดีพวกหมาเก๊า 888 คดี Forex 3D นะครับ และคดีฉ้อโกงประชาชน คดีฟอกเงิน คดีจัดให้มีการเล่นการพนันต่างๆ พี่น้องครับ เวลาสื่อมวลชนรายงานข่าวบางครั้งก็ใช้ภาษากฎหมายไม่ถูกต้องนะครับ ผมทนายเดชาก็อยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษากฎหมายง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน แต่ไม่ได้โทษสื่อมวลชนนะครับ เพราะสื่อมวลชนไม่ได้เรียนจบกฎหมาย และบางครั้งการรายงานข่าวก็ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากนักกฎหมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างคดี Forex 3D นะครับ หรือว่าคดีหมาเก๊า 888 ก็เป็นคดีฟอกเงินทั้งสองคดี มีทั้งฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ฟอกเงินอะไรทำนองนั้น หรือจัดให้มีการเล่นการพนัน ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยครับ สมมุติตำรวจสั่งฟ้องเนี่ยนะครับ ภาษากฎหมายเขาเรียกว่า พนักงานสอบสวนมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้อง เขาใช้ว่าความเห็นทางคดีนะครับ นะ หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้ว พิสูจน์ความผิด พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาแล้ว ซึ่งเป็นหลักสากลพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลาง ก็มีพนักงานสอบสวนหลายคนชอบแถลงข่าว อันนี้เขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนที่ไม่เป็นกลาง พนักงานสอบสวนเนี่ยครับพี่น้องครับ จะต้องเป็นกลางนะครับ จะต้องสืบสวนว่าผู้ต้องหากระทำความผิดหรือไม่ และจะต้องสืบสวนสอบสวนว่าผู้ต้องหาบริสุทธิ์หรือไม่ ต้องทำพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เพราะพนักงานสอบสวนไม่ใช่ทนาย พนักงานสอบสวนเป็นอะไรครับ คนกลาง เป็นเจ้าที่ของรัฐ เพราะฉะนั้นเมื่อพนักงานสอบสวนมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้อง ใช้คำว่ามีความเห็นทางคดี ควรสั่งฟ้อง เมื่อมีความเห็นทางคดี เช่น กรณีของหมาเก๊า 888 หรือคดี Forex 3D ก็จะส่งสำนวนกระดาษหนาปึกๆ ที่มีพยานหลักฐานเนี่ยนะ ส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไปยังอัยการ เมื่อพนักงานอัยการเห็นควรสั่งฟ้องตามพนักงานสอบสวน ก็จะออกคำสั่งนะ เขาใช้คำว่าออกคำสั่งนะ ออกคำสั่งสั่งฟ้องผู้ต้องหานำตัวไปส่งศาล ชัดเจนนะครับ ในชั้นตำรวจเรียกว่ามีความเห็นควรสั่งฟ้อง ในชั้นอัยการภาษากฎหมายตามวิอาญาใช้คำว่าออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหา ชัดเจนนะครับ แล้วก็เอาตัวไปส่งศาล ถ้าไม่มาก็ให้ศาลออกหมายจับนะครับ เป็นไงได้ประโยชน์ไหมครับ บอกแล้วติดตามเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยได้ความรู้ทุกวันครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ จุกรู